บ้านนี้จนรวยไม่เกี่ยวต้องเป็นนักกีฬา
นักกีฬาเหรอครับ
วันเนี้ยเราทั้งหมดเลยเหรอ ทุกอันเลย
ใช่
และนี่ก็คือเหรียญแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ
ซิมคิวเท ลองใจพ่อบาสลั่น ไม่ต้องรวยขอแค่เป็นนักกีฬา แพทริกคือใช่ที่สุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ หนุ่มซิมคิวเทโอปป้าเป็นคิวปิดหัวใจให้กับคู่ของสาวเบสนวนีคำสิงห์และหนุ่มแพทริกปวริศพอได้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆ จะเห็นได้ว่าหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าพยายามพูดถึงความรวย และงานนี้เอง พ่อบาสสมรักคำสิงห์ก็เคยบอกว่าบ้านนี้จนรวยไม่เกี่ยว ต้องเป็นนักกีฬา ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ถ้าเป็นนักกีฬาหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าก็คงจะไม่ได้เข้าตาแต่อย่างใด แต่สุดท้ายแล้วคนที่เข้าตาที่สุดก็คงจะเป็นหนุ่มแพทริกปวริศนั่นเอง ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มสไปร์ SPD ก็เคยพาไปดูเหรียญรางวัลที่หนุ่มแพทริกได้รับมามากมาย เรียกได้ว่าเต็มฝาผนังเลยทีเดียวค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เองหนุ่มแพทริกก็เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำจนได้เหรียญมามากมาย เรียกได้ว่าการันตีเหรียญเหมือนกับพ่อสมรักคำสิงห์ ฉะนั้นการที่หนุ่มซิมมาชงขนาดนี้ทุกคนก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าพ่อสมรักรวยไม่เกี่ยวต้องเป็นนักกีฬา ฉะนั้นหนุ่มแพทริกทั้งรวยทั้งเป็นหนุ่มนักกีฬา ยังไงยังไงก็ได้ใจไปเต็มๆค่ะ ผ่านด่านไฟเขียวแน่นอน ฉะนั้นสาวเบสพาหนุ่มแพทริกเข้าบ้านได้เลยค่ะพ่อบาสเขารักอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าสาวเบสจะรักใครพ่อบาสก็พร้อมที่จะรักคนนั้นด้วยนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้คู่นี้ หวังว่าเขาจะเปิดใจให้กันและกัน เพราะคนอื่นรักทั้งคู่อยู่แล้ว ขอแค่ชนะใจสาวเบสให้ได้เพียงพอค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์แพทริก และซิมคิวเทโอปป้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ